เรียนคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางณัฐนิฐาแข่งขัน ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านละออ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง จบการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกประวัติศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ จบการศึกษาระดับศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยปทุมธานีค่ะ ปัจจุบันอายุราชการ ยี่สิบเจ็ด ปี สาม เดือน รับผิดชอบการสอนรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ โรงเรียนบ้านละออสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสของอำเภอน้ำเกลี้ยง ซึ่งจัดตั้งขึ้นตามความต้องการของชุมชน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่สอง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ มีหมู่บ้านในเขตบริการทั้งหมด แปด หมู่บ้านด้วยกัน ห่างจากอำเภอน้ำเกลี้ยง เจ็ด กิโล จากจังหวัดศรีสะเกษ ยี่สิบแปด กิโลเมตรค่ะ มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบสอง ไร่นะคะ อาชีพของผู้ปกครองก็คืออาชีพเกษตร รับจ้างทั่วไป สภาพเศรษฐกิจก็อยู่ในระดับปานกลางค่ะ จากที่ดิฉันได้จัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนี้นะคะ ผลปรากฏว่านักเรียนเมื่อทำการประเมินแล้วได้แค่ ห้าสิบสี่จุดสามสี่ ไม่ผ่านตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จึงได้มาคิดว่าเกิดจากปัญหาอะไร แล้วก็พบว่าหน่วยการเรียนรู้เรื่องการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขตามวิถีประชาธิปไตยเรื่องคุณธรรมในการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของนักเรียนนั้นนักเรียนไม่ผ่านเกณฑ์ ดิฉันจึงได้คิดค้นวิธีการว่าทำอย่างไรให้นักเรียนได้ผ่านผลการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้นี้ไม่ใช่เพื่อตัวเองเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสังคมเพื่อให้นักเรียนอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้มีจิตอาสาแล้วก็มีความภาคภูมิใจที่ช่วยชุมชนให้มีแต่ความสิ่งที่ดีๆเจริญรุ่งเรืองขึ้น ดังนั้นจึงได้คิดว่าจะแก้ปัญหาในจุดนี้ได้อย่างไรนะคะ ดิฉันจึงได้ใช้วิธีการแก้ปัญหาโดยใช้ทักษะกระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอน หรือว่า G plus five step ในการแก้ปัญหา โดยใช้สื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นการค้นคว้าด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นนิทาน นิทานนี้เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรม ที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เด็กตัวเล็กๆนี่ชอบมาก เพราะว่ามันเป็นการที่ซึมซับขยายความรู้ของเขาตามจินตนาการ สำหรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ G plus five Step นี้นะคะ ก็มี ห้า ขั้นตอน ขั้นสังเกต ขั้นรวบรวมข้อมูล Gathering ขั้นนี้นะคะ ดิฉันก็จะได้รวบรวมข้อมูลมาว่าที่มีปัญหาเพราะอะไร ขั้นของการคิดวิเคราะห์และสรุปความรู้ที่ จะใช้สอนนี่ก็คือ processing ดิฉันได้คิดได้วิเคราะห์กับสิ่งเหล่านั้นมา เพื่อที่จะสรุปเป็นความรู้นะคะ ขั้นปฏิบัติ ขั้นสรุปความรู้หลังการปฏิบัติ ก็จะแบ่งออกเป็น applying one ก็ applying หนึ่งนั่นเองค่ะ แล้วก็ขั้นสื่อและขั้นนำเสนอ ขั้นนี้นะคะก็คือ applying two และขั้นประเมินเพื่อเพิ่มคุณค่าทางสังคม เพื่อให้นักเรียนมีจิตสาธารณะ ขั้นนี้ก็คือ self regulating เพื่อประเมินว่านักเรียนได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ได้ พัฒนาตัวเองขึ้นให้เป็นพลเมืองที่ดีของชุมชนหรือไม่ ในการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้ดิฉันมีความคาดหวังนะคะว่านักเรียน มีการทำงานกลุ่ม มีการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน ร่วมมือร่วมใจกัน จนบรรลุผลที่ได้ตั้งไว้ให้ผ่าน ให้ผ่านเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด และให้เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาตินะคะ จากพระราชบัญญัติการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ให้ความสำคัญกับสื่อเพื่อการศึกษาโดยกำหนดไว้ในหมวดที่ เก้า เทคโนโลยีการศึกษามาตราที่ หกสิบสี่ รัฐต้องส่งเสริมสนับสนุนให้มีการผลิตและพัฒนา แบบการเรียน แผนการเรียน หนังสือทางวิชาการหรือสื่อสิ่งพิมพ์อื่น วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ และใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาการศึกษา และอย่าลืมว่าในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ โลกมันไม่เหมือนเดิมแล้ว นักเรียนทุกคนเข้าถึงเทคโนโลยีง่าย ดังนั้นวิธีการหนึ่งของสาระวิชานะคะ การที่สอนอย่างเดียวไม่เพียงพอแล้วค่ะ ครูต้องเป็นผู้แนะนำ ต้องใช้สื่อ ต้องใช้อุปกรณ์ ดิฉันจึงได้จัดทำนิทานอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมา เพื่อ นำมาสอนในหน่วยการเรียนนี้ ในการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และความเป็นพลเมืองดี ให้เกิดขึ้นกับนักเรียน โดยถ่ายทอดผ่านนิทานอิเล็กทรอนิกส์ที่นักเรียนสามารถเรียนรู้ที่ไหนก็ได้ ผ่านโทรศัพท์มือถือที่นักเรียนมี ผ่านคอมพิวเตอร์ที่มีให้ใช้ในห้องเรียนนะคะ นักเรียนจะได้มีความสุขสนุกสนาน มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน มีส่วนร่วม มีทักษะการค้นคว้าหาความรู้ด้วยตัวเองนะคะ จากที่ดิฉันได้จัดการเรียนการสอนโดยใช้นิทานอิเล็กทรอนิกส์นี้นะคะ นักเรียนก็มีความรู้เพิ่มมากขึ้น นิทานก็กลายเป็นส่วนหนึ่งที่ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ในหน่วยการเรียนรู้ที่นักเรียนมีปัญหาไม่ผ่านการประเมินค่ะ การมองโลกให้กว้างขึ้น การตั้งคำถามกับทุกสิ่งทุกอย่าง อาจจะมีปัญหาบางอย่างที่แฝงอยู่ แต่ก็ต้องหาวิธีแก้ปัญหานั้น แก้ปัญหาด้วยการลงมือทำ แก้ปัญหาคิด คิดแล้วก็สร้าง สร้างแล้วก็ลงมือทำ เมื่อนำมาใช้กับผู้เรียน ปรากฏว่านักเรียนได้รับการพัฒนา นั่นก็คือสิ่งที่คุณครูมีความสุขที่สุดแล้ว ที่นักเรียนผ่านเกณฑ์ของสถานศึกษา ที่นักเรียนเป็นพลเมืองดีจากการเรียนรู้ผ่านสื่อนวัตกรรมที่ครูสร้างขึ้นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ